สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อิ๋วกะอิ๋วกะพามาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้อิ๋วมากับฝนจ้าพี่น้องจ้าถ้าเบิ่งว่าอิ๋วสิได้เห็ดบ่จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าเบิ่งป่ารอบๆเด้อจ้า งามงามเขียวเขียวแต่ถ้าฝนเทลงมานี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อจ้าสิเป็นจั่งใด <laughs> พอแล้วจ้าพี่น้องดอกแรกจ้าพอแล้วจ้ามื้อนี้แม่ มายามมื้อแลงเด้อจ้ากลางฝนเลยจ้าพี่น้องจ้ามาบุกกันเลย เอ้าเหียอืมฝนกะเร่งจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าอิ๋วมีต้นไม้ใหญ่เด้อจ้ะเพิ่นซอยอั่นบังฝนอยู่อืมเบิ่งกลุ่มนี้จ้ากำลังงามๆเลยจ้าโอ้ยฝนตกแฮงอยู่จ้าขนาดอิ๋วอยู่อั่นอยู่ในป่าเดะนี่ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆฝนนำลงมาบัดซั้นอืมแต่ว่าเห็ดเพิ่น แต่ว่าเห็ดเพิ่นก็มีให้อิ๋วเก็บอยู่เนาะจ้าแม่ลูกอ่อนล่ะหมานอยู่อืมฝนตกใส่ขุมตา <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าฝนตกก็ยังได้ลุ้นอยู่เนาะจ้าอืมดอกนี้งามแฮงเบิ่งจ้ะกำลังพอดีเลยป๊าดแม่ลูกอ่อนสู้ขนาดเลยจ้ะฝนตกอิ๋วกะสู้ตายจ้ะเพราะว่าเห็ดมีได้เก็บอยู่แหมจ้ะพี่น้องได้ยินเสียงฝนนำอิ๋วบ่จ้ะ <laughs> สู้อืมเบิ่งจ้ะเบิ่งขาเพิ่นจ้ะพู้นน่ะ เก็บเห็ดแข่งฝนมาจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้องจ้า โพดโพบักโมบักแตง โอ้ย คัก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  อืม งามจ้ะพี่น้องจ้า ขาเพิ่น มาเบิ่งใกล้ๆกันนี่จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งดูป๊าดเบิ่งขาเพิ่นจ้า พู้นน่ะ อืม โพดโพ โพดโพจ้ะพี่น้องจ้า อืม ยอมนี่ยอมเดียว เก็บว่าสั่นเด้อจ้าพี่น้อง อืมอยู่ว่าอยู่เห็นอันใบไม้ เวิ้งเวิ้งขึ้นแม่นโลดจ้ะ ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หันเด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ พู้นน่ะ เต็มขี้ดินเลยจ้ะพู้น พู้น ทางนั้นก็มี เดี๋ยวอิ๋วสิพาเก็บเด้อจ้า มาเซาห่มเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งฝนตก เดี๋ยวสิพาเก็บเห็ดอยู่ใต้ห่มไม้เด้อจ้ะ โอ้ม่วนคัก <laughs> บ่เคยบ่เคยเก็บกัน เห็ดใต้ห่มไม้บ่เคยเก็บเห็ดตากฝน คักคักคัก อืมฝนนำ นำลงมาจ้ะ เทลงมาจ้ะ ลุยเลยจ้ะ ใส่เสื้อกันฝนบัดนี้อิ๋วก็ใส่หมวกอิ๋วก็เบิ่งหยังบ่เห็นอิ๋วก็ตำไม้มานึ่งพึ่งพืชไป ว้ายเบิ่งหม้องนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งหม้องนี้จ้ะ พู้นน่ะ ว้าย อืม เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ๋วละอยาก ถ่ายให้เห็นคู่ช็อตนะจ้ะแต่ว่า อัน แต่ว่าฝนนำ ฝนนำอิ๋วแห้งตอนนี้ อันนี้อิ๋วอั่นอยู่ใต้ต้นไม้เด้นี่อิ๋วได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ฝนกะนำ เห็ดกะ มีให้ได้ตื่นเต้นอยู่ อยู่ละว่าอยู่สิเมื่อละจ้ะพี่น้องจ้ะฝนนำอยู่แห้งจ้ะแต่ว่า เห็ดเพิ่นกะ อย่าฟ้าวเมื่ออย่าฟ้าวเมื่อเพิ่นก็สิว่า <laughs> ฝนเริ่มเพลาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บาดนี้อิ๋วกะสิได้อั่นให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อจ้าบาดนี้ อืมเบิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้ย งามอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ขาเพิ่นงามงาม เบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องจ้า ป๊าดเบิ่งยอมนี่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเพิ่นอยู่ทางในเลย อืมเบิ่งขา อืมอิ๋วสิค่อยๆเฮ็ด เพราะว่าเพิ่น เพิ่นพลอยแห้งจ้ะ พู้นน่ะเอา ขาดจ่อย เอาว่าสิค่อยๆเฮ็ดเด้อเดี๋ยวนี้ค่ะ อืม นี่จ้ะจ้ะ ดอกน้อยๆแต่ว่าขานี่งามงาม ดอกนี้ก็งามจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ขา อืมฝนนำลงมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ากลุ่มนี้บ่ให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้จ้ะพู้นน่ะ บักงามเลย เฮ้ยผ่าฝน เอาไผสิชนะอิว่าอิ๋วชนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องหลังจากที่อั่นอิ๋วกับอั่นคุณฝนนี่ต่อสู้กันมาอยู่พักหนึ่ง <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้อง ระหว่างที่อั่นฝนเพิ่นตกเด้อจ้ะอิ๋วกะอันเก็บไปเรื่อยล่ะจ้ะตากฝนไปเรื่อยม่วนจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าอิ๋วกะอัดวิดีโอบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าฝนตกนำแห้งอิ๋วเปียกมอดยอดจ้ะฝนเซาแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ อันแดดก็มาแล้วจ้ะสิเห็นเห็ดบ่น้ออืมเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องจ้ะอืม งามจ้ะพอแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพอแล้วจ้าอิ๋วนึกว่าเซียนบ่ได้อันอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยคักคักคักโอ้ยได้ให้ได้อัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งแล้วดอกงามๆใหญ่ๆเบิ่งดอกนี้จ้ะอืมอืมเหลืองอ้อยเลยจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นงามกระดออืมเพิ่นเบิ่งจ้ะเพิ่นมาแอบอยู่บ่มีไผเห็นเพิ่นดีแล้วล่ะให้อิ๋วมาเห็น อืมแดดมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแดดเริ่มมาแล้วเฮ้ยฝนก็หยุดพอดีแดดก็มาแล้วจ้ะ เอาพี่น้องจ๋าอยู่หม่องนี้เลยจ้า เบิ่งดูดอกบักใหญ่อยู่หม่องนี้เลย ทางเข้าเลยจ้า เบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องจ๋า อืม นี่นี่ดอกนี่อยู่ใกล้ๆกับดอกวังหันเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ อืม ดอกบักงามเลยจ้ะ พู้นน่ะเบิ่งขาเพิ่น โอ้ยจะมันเพิ่นอยากออก เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋างามงามสะอ่อนคัก ดอกนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นมาแอบอยู่จ้ะ อืมบักงามเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งดู คักขนาดจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วกะขอปิดคลิปกับอันดอกงามๆดอกนี้เด้อจ้าจ้ะมื้อนี้คักหลาย มื้อนี้สู้คักจ้ะ เอาพี่น้องจ้าแห่งคำอิ๋วแห่งสิเมื่อบ้านบัดนี้แห่งสิได้เฮ็ดบัดนี้ อือกากะไล่ข่อยละเมื่อได้แล้วอีนางเพิ่นว่า <laughs> ใจจ้าใจเย็นๆอิ๋วสิเมื่อละจ้ะ นี่มึง นี่จ้ะ